ทำให้คงที่ได้มาประมาณสองปีนะครับนี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ถือว่าไซส์ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเทียบเท่ากับกระเทียมจีนได้นะครับนี่นี่เป็นกระเทียมไทยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมา เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมกระเทียมไทยนะครับที่เราปลูกไว้ครับผมตอนนี้อายุก็ได้สามเดือนพอดีครับผม ก็เราทำการเริ่มปลูกเดือนพฤศจิกายนปีหกหกนะฮะวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะตอนนี้ก็ วันที่วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับหกเจ็ดนะครับผมก็อายุประมาณสามเดือนพอดีนะฮะเนี่ย ก็ประมาณ เยอะพอสมควรอยู่นะครับที่เราทำการปลูกไว้ครับวันนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับผม ดูยังไงนะครับว่ากระเทียมได้ที่แก่หรือไม่แก่นะฮะ ก็จะมีจุดสังเกตอยู่นะครับผมสำหรับสายปลูกนะฮะนี่ครับผม กระเทียมนะฮะเขาจะเป็นดอกนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นดอกกระเทียมนะเนี่ย เขาจะเป็นดอกนะ กระเทียมแก่หรือไม่แก่นะผมให้เรา สังเกตลักษณะดอกนะครับผม ลักษณะดอกของกระเทียมนะที่แก่แล้วจะมีลักษณะสีขาวอมม่วงนะครับผม เนี่ยเขาจะมีลักษณะสีขาวอมม่วงนะครับผม เนี่ยครับผมก็บ่งบอกได้ว่ากระเทียมของเรานะครับแก่แล้วนะครับก็ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผมก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่สี่แปลงนะครับเมื่อเช้าก็เก็บไปได้ประมาณครึ่งแปลงนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามลุ้นชมดูไปด้วยกันฮะว่าผลผลิตของเราปีนี้จะเป็นอย่างไรครับผม ที่แน่ๆก็ เราพัฒนามาทุกปีนะครับเพื่อให้กระเทียมนะครับได้เป็นหัวใหญ่ที่สุดนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆครับผม จนมาจบที่ สูตรนี้ฮะ สูตรนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะครับผม กับการที่เรา คัดเลือกนะครับคัดเลือกกีบกระเทียมมาปลูกในตอนแรกนะครับแล้วก็ เลือกวิธีการปรุงดินนะครับผม ปรุงดินปลูกนะครับในตอนแรกนะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับมาเรื่อยๆนะครับกับการที่เราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว วันนี้ก็มาติดตามลุ้นชมไปด้วยกันฮะ กับ ภารกิจ เก็บเกี่ยวผลผลิตครับวันนี้เดี๋ยวมาถอนให้ท่านผู้ชมได้ดูฮะ สักสี่ห้าต้นก่อนครับอันดับแรก มาดูครับผม เนี่ยการถอนก็ไม่ยากครับผมก็ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยครับนี่ครับมาดูหัว นี่ครับผม ก็ถือว่าใหญ่นะครับผม ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า เราพัฒนามาแล้วนะครับ ตอนที่เราปลูกแรกๆนะครับปีแรกนะครับไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับใหญ่สุดก็ประมาณ หัวแม่มือนะฮะนี่ครับ ตอนนี้เราก็พัฒนามาได้ขนาดนี้แล้วนะครับผมนี่ฮะ ดูอีกครับผม นี่ฮะ ก็จะ หัวขนาดไล่ๆกันเลยนะครับผมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ วิธีการถอนก็ ถอนเหมือนถอนหญ้าเลยครับผม เนี่ย เนี่ย ก็จะลักษณะแบบนี้ครับอันนี้เป็นต้นคู่ครับเนี่ย ปลูกคู่ครับก็จะได้หัวเล็กเนี่ยก็เป็นต้นคู่นะ ดูฮะ โอ้ นี่ครับผม ก็ถือว่าสุดยอดครับหัวใหญ่ฮะ นี่ เดี๋ยวก็จะทำการเก็บเกี่ยวรอคุณพ่อครับผม ไปครับท่านผู้ชมอะเริ่มถอนรอคุณพ่อครับ นี่ครับผมเราก็จะ ถอนขึ้นถอนขึ้นแบบนี้เลยฮะ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับผม คุณพ่อก็มาช่วยแล้วนะครับผม เนี่ย ก็ท่านก็ทำเป็นกองกองไว้นะครับผม เดี๋ยวมาดูหัว ฝั่งนี้ครับผมฝั่งซ้ายฮะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ ไล่ๆกันทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับ ผลผลิตของเราในฤดูกาลนี้ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้คนไปขึ้นรถครับผม นี่ ดูหัวครับ ก็ สวยๆครับ เดี๋ยวมาดูของคุณพ่อครับผม เนี่ย พ่อก็ทำเป็นกองๆไว้ครับแล้วก็ขึ้นรถแล้วนะครับก็ฟังธรรมะนะครับผมแต่เช้าครับ ก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับผม หลวงพ่อสมภพนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนหัวกระเทียมอะ ว่าจิ้มครับว่าไง
ฮะ พี่นาสิเอาอันกระเทียมพันธุ์ตลกมาปลูกมันยังสิเป็นหัวดี
เพียงแค่ว่าเป็นหัวดีครับ
เอามันตลกเนาะ
<laughs>
กระเทียมพันธุ์ตลกปีนาจังจะมาปลูก นี่มันพันธุ์ธรรมดานี่ปีนาเสียพันธุ์ตลกพันธุ์ลุงแนบพันธุ์นิ่งนองไปจังซั่น สิตลกดีจังสิหัวดี
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผมเช้าถึงเที่ยงพอดีครับผมกับการเก็บผลผลิตของเราครับในคลิปนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูผลผลิตส่วนรวมฮะ นี่ครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งกระบะครับผม นี่ครับ ฤดูกาลนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผมมาดูไซส์ครับผม นี่ครับ ไซส์ก็มี นี่ครับผม ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยฮะ นี่ครับ เราก็จะ เก็บไว้ทำพันธุ์นะผมฤดูกาลหน้าแล้วก็จะมีแบ่งขายบางส่วนนะผมเนี่ยก็ ปลูกทุกปีนะผมทุกฤดูกาลนะก็ไม่พอขายนะครับสำหรับกระเทียมไทยนะครับแค่ขายตามหมู่บ้านนะครับก็ไม่พอแล้วนะครับผม ถ้าเราจะ ปลูก ขายแบบออนไลน์นะครับก็แน่นอนนะได้ปลูกเยอะแน่นอนนะผมอันนี้ผมปลูกมาทุกปีนะครับก็ไม่พอขายนะครับแค่ขายตามหมู่บ้านนะครับผม เนี่ย เพราะว่าเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ก็ เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย เนี่ยเราพัฒนามาเรื่อยๆครับ จากที่ หัวเล็กๆนะครับเนี่ยหัวเล็กๆก็มีนะเนี่ย เนี่ย เราพัฒนามาจากหัวแค่นี้เลยนะ จนมาได้หัวใหญ่ แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ พัฒนามาทุกปีครับผมนี่ฮะก็มาจบที่ สูตรนี้ฮะได้ผลดีนะครับผม สูตรการปรุงดินแล้วก็การให้ปุ๋ยให้น้ำสำหรับสูตรนี้ฮะ เพิ่งมาจบได้ประมาณ สองปีที่แล้วนะครับ จบสูตรนะครับจบหลักสูตรการปลูกกระเทียมนะครับผมก็พัฒนามาจนจบหลักสูตรแล้วก็มาทำให้คงที่ได้มาประมาณสองปีนะครับนี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ถือว่าไซส์ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเทียบเท่ากับกระเทียมจีนได้นะครับนี่นี่เป็นกระเทียมไทยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ฮะเราก็จะนำเขานะไปผึ่งลมนะครับ ผึ่งลมไว้ให้แห้งนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ เขามีความแห้งสนิทนะครับแล้วก็เราจะ มา ลอกเนี่ยครับลอกเปลือกเขาครับ เปลือกขาวๆนะครับลอกออกนะครับให้ ดินนะครับติด ให้ดินที่ติดอยู่บริเวณหัวเขานะครับหลุดลอกออกไปให้หมดนะครับผม เนี่ยแล้วก็จะมี อีกบางส่วนนะเนี่ยครับผม อันนี้เป็น ส่วนที่เราถอนไม่ขึ้นครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ไม้ครับทิ่มเอาครับนี่พอดีเราก็จะเก็บไปทานนะส่วนนี้ ก็ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับเนี่ย สำหรับ หัวที่ถอนไม่ขึ้นนะครับผม นี่ครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับผลงานของเราในฤดูกาลนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำไปตากนะครับผมตากผึ่งลมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็จะนำมา ลอกนะครับลอกทำความสะอาดแล้วก็มัดจุกนะครับผม เดี๋ยวสำหรับการมัดจุกนะครับเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูนะครับสักหนึ่งจุกนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าถ้ารอ มัดทีเดียวหมดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวนะเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราก็จะนำเข้าไปผึ่ง ลมนะครับให้แห้งสนิทก่อนนะครับผมโอเคครับผมไปฮะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปก็นำเข้าไปผึ่งลมครับผม เนี่ยครับผม เราก็จะนำมา ผึ่งลมให้แห้งนะครับแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมก็นำมาผึ่งไว้ใต้ถุนบ้านนะครับผม ก็จะ คลี่ๆเขาออกนะครับผมให้เขาโดนแสงแล้วก็โดนอากาศนะครับ แล้วก็จะรอให้เขาแห้งเป็นสีเหลืองนะครับผม จากนั้นเราก็จะมา ลอกเปลือกที่มีคราบดินออกนะครับแล้วก็ทำการมัดจุกครับผม เดี๋ยวมาดูการมัดจุกครับผม นี่ฮะ ก็จะนำมามัดจุกในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ นำยอดนะครับ ยอดของกระเทียมทั้งสอง ข้างนะครับ เข้าหากันนะครับแล้วก็ ใช้เป็นตอกไม้ไผ่นะครับมัด มัดก็จะมัดประมาณห้าข้อนะครับเนี่ยแต่เราต้องมัดตอนที่เขาแห้งนะครับอันนี้ผมมัดให้ดูเฉยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามัดตอนนี้นะครับ แล้วเขาแห้งนะครับ ข้อที่เรามัดไว้เนี่ยมันก็จะหลวมนะครับก็จะหลุดเหมือนเดิมนะครับก็ แนะนำให้ รอให้เขาแห้งนะครับค่อยมามัดจุกแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราจะนำไปเก็บแบบวางไว้นะครับหรือว่านำไป ห้อยไว้ก็ได้นะครับถ้าเรา มัดแบบนี้แล้วนะครับผมหรือจะชั่งน้ำหนักก่อนก็ได้นะครับผมก่อนมัดนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็ไปหยิบมาใช้ทีละจุกทีละจุกนะครับผมก็จะสะดวกสบายนะครับผมต่อการเก็บแล้วก็การขนนะครับแล้วก็ การที่เราจะนำไปใช้นะครับผมก็สะดวกสบายครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ วิธีการเก็บกู้กระเทียมครับผมในฤดูกาลนี้ครับผมถ้า ชอบคลิปนี้ครับผมหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆฮะ หรือพี่ท่านใดครับผมมี ข้อมูลดีๆครับผมที่จะ แนะนำนะครับผมแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ